ครับ เดี๋ยวจะพามาดูนกกรงหัวจุกนะครับ หรือว่านกหัวขวานนะครับ นกหัวขวานนะครับ ที่เขาใช้แข่งขันกันในอ่าร้องอ่าเสียงแข่งขันเสียงร้องกันที่ภาคใต้นะครับ มีทั้งหมดสามตัวอาศัยอยู่บนต้นกาแฟ โอ้โห กำลังน่ารักมากเลยนะครับ นกชนิดนี้ชอบกินผลไม้เป็นอาหารนะครับ ที่เราจะเห็นนะครับ ตามบ้านเสียงร้องไพเราะน่าฟังมากเลยนะครับ ก้นจะเป็นสีแดง บนหัวจะมีเหมือนกับขวานนะครับ แล้วก็ ที่เขาชอบเรียกกันคือนกกรงหัวจุกนะครับ แล้วก็หรือว่านกหัวขวานนะครับ ตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ ถ้าได้ไปเลี้ยง ถ้าเกิดโตขึ้นมาแล้วจะเชื่องนะครับ เราก็ทำบ้านให้บินไป หากินหรือบินไปเที่ยวแล้วมันก็จะกลับมาที่เดิมนะครับ ตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ ราคาจะแพงมากเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าเอาไปขายนะครับ แต่ผมไม่จับปล่อยให้ตามธรรมชาตินะครับ โอ้โหนึกว่าแม่มา